สวัสดีค่ะ อะโทมี่ Curator คิมจีวอนค่ะ หากอยากมีผิวที่กระจ่างใสที่ใครๆก็อยากได้จะต้องทำยังไงนะ ฉันได้ยินว่าถ้าใช้แตงกวาจะช่วยให้ผิวสว่างขึ้น ฉันเลยเอาแตงกวาที่บ้านมาโปะหน้า จนโดนแม่ด่าเลยค่ะ ฉันยังจำได้อยู่เลย ตอนนี้เรามาดูแลผิวอย่างเป็นระบบตั้งแต่ต้นตอกันดีกว่าค่ะ ซึ่งไลน์ของ Atomy Spot Out Brightening ที่เปิดตัวหลังจากวิจัยมาเป็นเวลานาน สามารถทำได้ค่ะ ไลน์ Spot Out นี้เป็นไลน์ที่อยู่ใน Atomy Absolute ที่โฟกัสเรื่อง Brightening ปรับผิวให้กระจ่างใสค่ะ เพื่อการดูแลอย่างตรงจุดก็จะมี สอง ตัวก็คือ Essence และครีมค่ะ ตอนนี้ทุกคนสามารถให้ความกระจ่างใสกับผิวได้ หก ขั้นตอนที่เป็นระบบและแก้ไขอย่างตรงจุดได้แล้วค่ะ อย่างแรก Essence จะเริ่มด้วยขั้นตอนแรกกับ Cell Active Brightening Code ค่ะ Brightening Code ที่ Atomy พัฒนาขึ้นร่วมกับเทคโนโลยี Cell Active เข้าด้วยกัน จะช่วยปรับผิวให้กระจ่างใสทั่วใบหน้าเลยแหละค่ะ และส่วนประกอบของขั้นตอนที่ สอง ก็คือ Alpha Bisabolol ค่ะ เป็นส่วนประกอบที่จะยับยั้งการสร้างเอนไซม์สังเคราะห์เม็ดสีเมลานิน ซึ่งเป็นต้นเหตุของจุดด่างดำบนผิวค่ะ เนื่องจากเป็นส่วนประกอบที่มีประสิทธิภาพสูง ราคาแพง ทำให้ผลลัพธ์ยิ่งเห็นชัดเจนเลยค่ะ แต่ก็ยังสงสัยใช่ไหมคะว่าจะทำยังไงกับเอนไซม์ที่ได้สังเคราะห์เม็ดสีเมลานินไปแล้วล่ะ ค่ะ ต่อไปเป็นขั้นตอนที่ สาม ก็จะดูแลในส่วนนี้ค่ะ ก็คือสารสกัดจากรากชะเอมนั่นเองค่ะ ซึ่งจะช่วยบรรเทาอาการเกิดปฏิกิริยาเอนไซม์ที่สังเคราะห์เมลานินที่ถูกสร้างขึ้นแล้วให้ทำงานต่ำลง ขั้นตอนนี้ช่วยล็อกตัวเอนไซม์สังเคราะห์เมลานินให้ทำงานไม่ได้ สบายใจขึ้นเลยใช่ไหมล่ะคะ แล้วเม็ดสีที่เกิดขึ้นแล้วบนผิวของเรา พวกจุดเจ้าปัญหานี้จะต้องทำยังไงกับมันดี ตั้งใจฟังกันให้ดีนะคะ เราจะเข้าสู่ขั้นตอนที่สี่แล้วค่ะ วิตามินซีโครงสร้างเสถียรจะทำให้เม็ดสีดูจางลง และเพิ่มการสังเคราะห์เมลานินสีเหลืองแดงที่ช่วยให้ผิวดูกระจ่างใสขึ้น แล้วขั้นตอนที่ ห้า จะมี บี เอช เอ ที่ช่วยการผลัดเซลล์ผิวทำให้ผิว tone up ดูสว่างขึ้น ผลัดเซลล์ผิวที่ทำให้ดูหมองคล้ำออกไปทำให้เซลล์ผิวชั้นนอกทำงานได้ดีขึ้น สามารถทำให้ผิวดูสว่างและใสขึ้นได้ค่ะ แต่ถ้าใช้ร่วมกับผลิตภัณฑ์ peeling ที่มีคุณสมบัติในการผลัดเซลล์ผิวอาจจะกระตุ้นผิวได้ แนะนำให้หลีกเลี่ยงการใช้ร่วมกันจะดีที่สุดค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่ หก กับร่องรอยจุดด่างดำตามวัย เราจะมาโฟกัสจุดด่างดำจากอายุที่เพิ่มขึ้นกันค่ะ ในขั้นตอนนี้จะมีสองพี่น้องที่ชื่ออิลูมิซินกับคาโนซินเข้ามาค่ะ สองพี่น้องอาจจะย้อนเวลาให้ไม่ได้ แต่สามารถฟื้นฟูร่องรอยตามกาลเวลาได้ มันสุดยอดเลย ใช่ไหมล่ะคะ แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ กรณีที่ใช้ Spot Out ตอนกลางวัน อย่าลืมทาครีมกันแดดให้เพียงพอ เพื่อที่จะปกป้องผิวด้วยนะคะ หากดูแลผิวด้วย Spot Out Essence จากการรวมกันระหว่างส่วนประกอบและเทคโนโลยี อย่างเป็นระบบและแก้ไขได้อย่างตรงจุดแบบนี้แล้ว เราก็จะไปกันต่อที่ Spot Out Cream ที่จะช่วยเสริมประสิทธิภาพของ Essence และจบขั้นตอนการบำรุงอย่างชุ่มชื้นกันค่ะ Spot Out Cream ตัวนี้เป็นการนำเอาส่วนประกอบของ Spot Out Essence มารวมกับส่วนประกอบที่ให้ความชุ่มชื้น ให้มองว่านี่เป็นการจบแบบ finale ของไลน์ของ Atomy Absolute Brightening ก็ว่าได้ค่ะ ดังนั้นถ้าใช้คู่กันจะดีมากเลยค่ะ ตัวนี้มีการนำขั้นตอนที่ หนึ่ง สอง สาม ของ Spot Out Essence รวมลงไป แล้วก็ใส่ สาม เทคโนโลยีใหม่ที่มีเฉพาะใน Spot Out Cream ลงไปเพิ่มค่ะ ของดีบวกของดี เหมือนไปซื้อของแล้วได้โปรหนึ่งแถมหนึ่ง ตื่นเต้นจังเลยค่ะ ขั้นตอนแรกก็คือวิตามิน บี สาม จะทำหน้าที่ป้องกันไม่ให้เมลานินที่ถูกสร้างแล้วผ่านผิวหนังชั้นบนสุด ไปสร้างเม็ดสีติดผิวได้ค่ะ ช่วยลดความกังวลเกี่ยวกับเมลานินได้อีกขั้นเลยค่ะ ต่อไปขั้นตอนที่ สอง จะเป็นขั้นตอนของ Neurobiox ที่ช่วยปรับโทนสีผิวชั้นนอก ด้วยส่วนประกอบจากธรรมชาติ จึงเกิดการกระตุ้นผิวน้อย ช่วยดูแลเซลล์ผิวที่ตายแล้วอย่างอ่อนโยน เพื่อไม่ให้ส่วนประกอบที่เป็นประโยชน์ถูกเซลล์ผิวที่ตายแล้วขัดขวาง ก็จะได้ผลลัพธ์ในเรื่องความเงาวาว มีชีวิตชีวาของผิว และฟื้นฟูผิวให้สม่ำเสมอได้ค่ะ แค่ฟังก็นึกถึงผิวที่เกลี้ยงเกลาแบบไข่ไก่แล้วล่ะค่ะ เทคโนโลยีใหม่ขั้นตอนที่ สาม ก็คือ ไอ บี อาร์ ที ซี แอล ซี สารประกอบที่ได้รับสิทธิบัตรนานาชาติ เป็นส่วนประกอบที่จะเห็นผลการปรับโทนผิวในทันทีที่ใช้ ดูดซับรังสี ยู วี และสะท้อนแสงสีเขียว ปกปิดรอยแดงบนหน้า จะรู้สึกได้ถึงความใสและกระจ่างของผิวเลยค่ะ ช่วยทั้งยับยั้งการสร้างเมลานิน และลดรอยแดงบนผิว ยิ่งทำให้เห็นผลลัพธ์ของการปรับโทนผิวดียิ่งขึ้นค่ะ และยังมีความชุ่มชื้นที่ให้ความรู้สึกเหมือนระเบิดความฉ่ำ แม้เนื้อสัมผัสจะมีความข้นจากสารอาหารผิวที่อัดแน่น แต่ก็ไม่ได้เคลือบอยู่แค่ผิวชั้นนอก แต่กลับซึมเข้าสู่ผิวอย่างเรียบเนียนทันทีที่ทาเลยล่ะค่ะ พอมันดูดซึมได้ดีแล้วทำให้ฉันอยากทาซ้ำ ทาแล้วทาอีกเลยล่ะค่ะ ต่อจากนี้อยากให้พวกคุณได้ลองสัมผัสสุดยอดผลลัพธ์ทวีคูณแบบ synergy ของการผสมผสานด้านเทคโนโลยี และส่วนประกอบพรีเมียมที่อัดแน่นอยู่ในไลน์ Brightening ของ Atomy อย่าง Spot Out Essence และ Spot Out Cream นี้ค่ะ ฉัน Atomy Curator คิมจีวอนค่ะ บ๊ายบาย